หนู พี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันจะมีชายสองคนเนี่ยได้เสียชีวิตไล่เลี่ยกันเลย ทั้งคู่ก็ถูกนำตัวมาที่ระหว่างประตูสวรรค์และก็นรก โดยมีเทวทูตเนี่ยเป็นผู้ตัดสิน เทวทูตก็ถามชายคนที่หนึ่งว่าคุณแต่งงานหรือยัง ชายคนที่หนึ่งก็ตอบเทวทูตว่ายังครับ ผมยังไม่ได้แต่งงาน เทวทูตก็พูดออกมาเสียงแข็งเลยบอกว่างั้นไปลงนรก พอเทวทูตประกาศสิทธิ์ออกไปแบบนั้นชายคนแรกก็อึ้งแล้วก็เงียบไปเลย พอเสร็จปุ๊บเทวทูตก็หันมาถามชายคนที่สองด้วยคำถามเดียวกันเลยว่าคุณแต่งงานหรือยัง ชายคนที่สองก็ตอบด้วยความเศร้าโศกว่าผมแต่งมา ยี่สิบ ปีแล้วครับท่านก่อนที่ผมจะเสียชีวิตเนี่ยเสร็จปุ๊บเทวทูตก็ตัดสินว่างั้นไปขึ้นสวรรค์พอหลังจากคำตัดสินของเทวทูตทำเอาชายคนแรกเนี่ยทักท้วงทันทีเลยแบบเฮ้ยไม่พอใจอ่ะก็เลยถามเทวทูตไปว่าทำไมตัดสินอย่างนั้นล่ะท่านอย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมอะดิการแต่งงานหรือไม่แต่งงานเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกับการที่ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกด้วยครับพอเทวทูตได้ฟังเทวทูตก็ยืนยันว่ายุติธรรมดีแล้วเพราะว่าชายคนเนี่ยตกนรกมา ยี่สิบ ปีแล้ว
เด็กทุกคนเคยมีเพื่อนแบบนี้ไหมคะคือมันอาจจะคิดว่าเราชอบคนคนหนึ่งแล้วก็จะแซวไปเรื่อยๆแม้ว่าจะไม่ชอบก็ตามแต่ว่าก็ยังแซวอะเตยเนี่ยก็มีนะเป็นตอนที่เตยเด็กๆมากตอนเด็กอะเตยก็มีเพื่อนทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าเตยอยากจะชอบเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งมากแล้วเตยอะมักจะโดนล้อตลอดเวลาสมมติว่าเพื่อนคนนั้นชื่อบอลใช่ปะเพื่อนก็จะล้อว่าเฮ้ยเตยชอบบอลเตยชอบบอลบางทีก็ตอบกลับไปนะแบบเฮ้ยไม่ใช่ไม่ได้ชอบเว้ยสิ่งที่เพื่อนมักจะตอบนะก็คือแน่ใช่หรือเปล่าขออนุญาตหยุมหัวเพื่อนแรงๆได้ไหมอะทำหน้ายิ้มมันก็จะบอกว่าเฮ้ยเขินด้วยอะเขินด้วยเขินทำไมอะพอทำหน้าซีเรียสก็จะบอกว่าทำหน้าซีเรียสทำไมอะชอบหรออยากจะถามนะว่าเป็นอะไรมากไหมซึ่งถ้าเราพูดเนี่ยก็จะหาว่าแก้ตัวถ้าไม่พูดเลยก็จะหาว่าเขินหรือว่าบางทีเดินผ่านกับคนคนนั้นเนี่ยมันก็จะชอบผลักเราไปหรือว่าแซวบ้างบางทีเหนื่อยใจมากจริงๆอยากบอกเพื่อนอีกคำนะก็คือเพื่อนขอร้องล่ะเลิกแซวสักทีนะไหว้เลยไหว้เลยไหว้เลยไหนใครมีเพื่อนแบบนี้บ้างแล้วชื่ออะไรกัน
ถึง อย่าง นะ แล้ว ไป แล้ว คือ คือ พอเรา แต่
คือมีใครเคยโดนเพื่อนเกลียดเพราะเรื่องไร้สาระปะวันนี้ก็จะมาเล่าเหตุการณ์หนึ่งนะที่แบบว่าจำฝังใจเตยมาถึงตอนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เพื่อนหลายๆคนมาเกลียดเตยคนเดียวเพราะว่าเรื่องไร้สาระเว้ยเรื่องนี้มันก็ต้องย้อนไปในสมัยตอนที่เตยแบบว่าเด็กๆเลยช่วงนั้นก็แบบว่าไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทหรอกจะไปไหนมาไหนคนเดียวซะส่วนใหญ่แต่ว่าตอนนั้นก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะสนิทอยู่นิดแต่ว่าเตยอะชอบเล่นกับเพื่อนมากๆเลยนะเพราะว่าแบบเออเพื่อนเป็นเด็กใหม่ด้วยมันจะมีวันหนึ่งเว้ยทุกคนวันที่เตยไม่สบายตอนนั้นแบบว่าเป็นหวัดน้ำมูกไหลหนักมากที่ว่าเป็นเด็กอะเนาะแล้วก็แต่ก่อนยังไม่มีแบบโควิดไม่ใส่แมสอะไรกันอย่างเงี้ยก็แบบโอเคเอาเลยเดินไปขอแมสที่ห้องพยาบาลก็ชวนเพื่อนไปประมาณสามถึงสี่คนนั่นแหละเออเดินไปด้วยกันพอไปขอแมสอะไรเงี้ยใช่ไหมเตยได้เรียบร้อยแล้วเพื่อนก็แบบประมาณว่าขอดูมาเตยให้ไปเว้ยกลับเอาไปใส่เองคือแบบเตยแบบ
คือ หนึ่ง ด้วย ด้วยความ บาน มั้ง
what คือเหมือนว่าอยู่ๆมันก็เอาไปใส่เลยแบบไม่ขอเตยไม่อะไรแล้วก็วิ่งหนีไปเลยแต่ว่าพอเตยเดินไปขอแมสที่ห้องพยาบาลใหม่เขาก็ไม่ให้นะเอองงเหมือนกันตอนนั้นอะความรู้สึกเตยคือ down มากแบบเอ้าคนเป็นหวัดอยู่นี่แล้วคือแกไม่ได้เป็นหวัดแกไปใส่ทำไมแล้วที่หนักก็คือเพื่อนที่เตยว่าสนิทอะมันก็วิ่งตามกลุ่มนั้นไปด้วยกลายเป็นเตยที่ต้องเดินกลับ
กลับ
อะไรเลย ตอนนั้นเตยก็พยายามบอกนะว่าเฮ้ยเอาคืนมาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ให้ พอขึ้นห้องอะไรไปเรียบร้อยนะก็จะเหมือนมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มอะเดินมาหาเตยจะแบบสำนึกผิดไม่ก็อะไรสักอย่างอะเดินมาหาเตยแล้วก็ยื่นแมสให้แล้วก็บอกว่าแบบเออเอาไปใส่เลยอะไรเงี้ยประเด็นมันคือแมสที่ยื่นให้คือใส่แล้วเนาะถามจากใจเหอะว่ายื่นมาให้ทำไมใส่ไปแล้ว
น่า ให้
ใส่กระปากไปแล้วใส่กี่คนก็ไม่รู้เตยก็ปฏิเสธว่าแบบเออไม่ใส่หรอกเออเอาไปเถอะเอาไปเถอะ
รู้
ประสบการณ์โดนบังคับจนอ้วกแตกตอนเด็กๆทุกคนเคยโดนบังคับให้ทำอะไรสักอย่างไหมคะ อย่างเตยเนี่ยเคยนะจนกระทั่งเกือบฮากออกมาเลยแล้วคนที่บังคับเตยก็คือครูเนี่ยแหละนี่นะคะ ก็ต้องย้อนไปเมื่อตอนที่เตยอยู่อนุบาลมันจะมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยที่ครูพาไปกินข้าวขอบอกก่อนนะคะว่าเตยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่กินผักเลยไม่ว่าจะเป็นแตงกวาผัดบุ้งหรือว่าถั่วงอกแค่ได้ยินชื่อก็แบบสลึงจีแล้วอะแล้วประเด็นคือเมนูพักเที่ยงวันนั้นก็คือผัดเต้าหู้ใส่ถั่วงอกใส่ถั่วงอก
อย่าไปคิดมาก อย่าไปร้องนะ
อยากจะบอกว่าเตยเกลียดเมนูนี้มากในระหว่างกินกับไม่กินเตยเลือกไม่กินเลยแค่เห็นก็อยากจะฮากออกมาแล้วเตยก็เลยเขี่ยกินแต่พวกเต้าหู้เตยจำใจกินมากเลยนะเพราะว่าไม่ชอบพีคมากๆก็คือมีครูคนหนึ่งเดินมาหาเตยตอนนั้นก็แบบใจสั่นเหมือนเจ้าเข้าแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าคุณครูทำอะไรคุณครูเอาช้อนจากมือเตยไปตักผักภาพที่เตยเห็นก็คือถั่วงอกเต็มตาวิ่งหนีได้ตอนนั้นก็วิ่งไปแล้วรู้เลยว่าอนาคตจะต้องได้กินแน่ๆเลือกได้อยู่สองทางนะก็คือกินกับกินคือแบบเตยเลือกอะไรไม่ได้ อยากบอกมากว่าไม่กินได้ไหมคะครูสุดท้ายทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องอ้าปากแล้วถั่วงอกก็เหม็นเขียวมากก็แบบว่ายกส่วนถั่วงอกมาไว้ปากเลยไปกินมาก็ผืดพะอมก็สงสัยนะว่าคนอื่นเขากินกันได้ยังไงเตยก็เลยแบบโอเคพอพอไปทิ้งระหว่างที่เอาจานเข้าไปทิ้งก็ยังคิดอยู่นะว่าจะทำไงดีคือมันไม่หลายความรู้สึกจริงๆอะเตยก็เลยตัดสินใจที่จะเคี้ยวต่อและจำใจกินมาถึงตอนนี้เตยก็สู้ชีวิตเหมือนกันนะเอาวะไหนๆก็กินแล้วไปสุดอยู่ที่อ้วกอ้วกที่จริงเนี่ยก็เกือบอ้วกเหมือนกันนะกลายเป็นว่าเตยไม่ชอบเมนูถั่วงอกเลยจริงๆอะครูน่ารักมากๆเลยนะแต่ว่าอยากให้เตยกินผักนั่นแหละแล้วทุกคนล่ะคะเคยโดนบังคับอะไรกันบ้าง เคยได้ยินปริศนานี้กันไหมคะ มีรถไฟคันหนึ่งหายเข้าไปในอุโมงค์เป็นการหายไปนานกว่า สี่สิบสอง ปีได้ได้กลับมาอีกครั้งเรื่องมีอยู่ว่ามีรถไฟคันหนึ่งชื่อว่า เอฟ หกสอง เป็นรถไฟที่หายเข้าไปในอุโมงค์นานกว่า สี่สิบสอง ปีและที่แปลกไปกว่านั้นก็คือผู้โดยสารทุกคนที่ออกมาเนี่ยมีอายุเท่าเดิมกับวันที่หายไปแถมยังมีรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิมทุกอย่างและรัฐบาลก็ยังจะเก็บเรื่องนี้เงียบที่จะพูดถึงรถไฟขบวน เอฟ หกสอง มันก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องปิดอุโมงค์ทำการค้นหาไม่พอนะคะก็ยังมีตำรวจกับนักวิทยาศาสตร์อีกด้วยแต่ว่าที่พีคมากๆก็คือพวกเขาเนี่ยไม่พบข้อมูลอะไรเลยถึงกับต้องรื้อรางรถไฟออกมาใหม่กันเลยทีเดียวซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนคิดไปต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวแอบมาเอารถไฟหรือว่าจะเป็นรถไฟคันนั้นแอบข้ามเวลามาไปฟังมันก็แอบแปลกเหมือนกันนะเมื่อหลายปีต่อมานะคะทำให้อุโมงค์เนี้ยได้เปิดอีกครั้งไม่ว่าจะรถไฟกี่ขบวนที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีเรื่องอะไรแต่ก็ยังมีคนคอยสืบค้นข้อมูลอยู่เรื่อยๆเกี่ยวกับรถไฟ เอฟ หกสอง และในที่สุดก็มีหนังสือพิมพ์ชื่อว่าโรมเดรี่เขาสามารถคว้าเทปของมาริโอฟาซินีช่างเครื่องบนรถไฟได้ซึ่งได้กล่าวไว้ว่าขณะที่รถไฟได้เคลื่อนเข้าไปในอุโมงค์ไม่นานนักก็มีหมอกสีขาวหนาลอยฟ่องสมองรู้สึกปั่นป่วนไปหมดจากนั้นก็หมดสติไม่รู้ตัวได้สติครั้งหนึ่งก็เมื่อรถไฟออกจากอุโมงค์แล้วเราก็คิดว่าเวลาห่างกันไม่ถึงนาทีแต่ที่ไหนได้รถไฟถึงสถานีโบล็อกนาก็ถึงได้ทราบว่าห่างกันถึง สี่สิบสอง ปีแล้วสิ่งเดียวที่เรารู้แต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือผู้โดยสารคนอื่นๆเนี่ยก็ให้การคล้ายคลึงกันเขาให้การว่าพวกเขาเนี่ยเห็นหมอกลงจัดเวลาเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยและมีผู้โดยสารสองคนนะคะเป็นชาวต่างประเทศพวกเขาแอบหลบหนีแล้วก็ไม่ยอมให้การกับเจ้าหน้าที่ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องโทรไปแกล้งว่าเขาก็เป็นผู้โดยสารเหมือนกัน
ว่าไปแล้วเราผิดไหมที่เราไม่รู้สึกเลยว่าเราผิดกับเรื่องนี้ เรื่องของเรื่องคือวันนั้นตอนเย็นๆแม่บอกให้เราไปเก็บผ้า แต่เราเล่นเกมกับเพื่อนๆอยู่ เลยบอกแม่ไปว่าเดี๋ยวไปเก็บ จนเวลาผ่านไปก็เริ่มมืด แม่ก็มาตามให้เราไปเก็บผ้าอีกรอบ เราก็เดินออกไปนอกบ้านเพื่อจะไปเก็บผ้า แต่พอออกไปคือข้างนอกมันมืดแล้ว ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนกลัวความมืดมากๆ เราจึงบอกกับแม่ไปว่าเดี๋ยวเก็บให้พรุ่งนี้ แต่พอเราบอกไปแม่ก็โมโหขึ้นมาแล้วตะคอกใส่เราให้เราไปเก็บผ้า แต่เราไม่อยากไปเพราะมันมืดมาก เลยบอกแม่ไปอีกครั้งว่าจะเก็บพรุ่งนี้ แล้วเดินเข้าบ้าน ตอนนั้นกำลังจะปิดประตูบ้าน แม่ก็เดินเข้ามาแล้วหยิกแขนเรา แล้วก็ตะคอกใส่ให้ไปเก็บผ้า แล้วก็พูดประมาณว่าไอ้แค่มืดๆจะไปกลัวทำไมไร้สาระ เราก็เจ็บที่แม่หยิกแขนเลยกรี๊ดเราพูดสวนไปว่าแล้วที่แม่กลัวแมลงสาบอ่ะ มันก็แค่แมลงสาบยังกลัวเลย
สิ่งที่ทุกคนต้องเคยทำตอนเด็กจะเป็นยังไง แล้วซึ่งวันนี้นะก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เคยทำในตอนเด็กแบบบ้าๆกันบ้างมีใครเป็นบ้างป้าคืออยู่ๆก็ทำอะไรแบบไร้สาระหรือว่าทำอะไรที่มันบ้าๆเรียกง่าย ๆ ก็คือทำแบบไม่มีเหตุผลแบบอีหง่างวะข้อแรก เอาดินสอมาจิ้มยางลบเออจนถึงตอนนี้ก็ตรัสรู้เลยนะว่าแบบเออตอนนั้นทำไปทำไมวะเอาดินสอมาจิ้มยางลบแถมมันจะเป็นรูแล้วมันก็ยังทุเรศอีก ข้อ สอง พูดหน้าพัดลมโย่และนี่คือเสียงเตยครับอ้อหอ มันเป็นอะไรที่เลิกพูดไม่ได้จริงๆนะจนถึงตอนนี้ก็ยังพูดอยู่ มันก็จะให้อารมณ์แบบว่าเออเราพูดกับไมค์อะไรประมาณเนี้ยก็รู้ตัวนะว่าร้องเพลงไม่เพอแต่ว่าก็ยังจะดันทุลังเราจะทำตามสัญญา สามดูไฟตู้เย็น อันนี้เนี่ยแต่เชื่อเลยว่าทุกคนต้องเคยทำคือมันอยากรู้อะว่าเวลาไฟตู้เย็นมันดับมันเป็นยังไงวะเพราะว่าเปิดมาทีไรคือโอ้โหสว่างจ้าแอบเล่นจนแม่ด่าว่าเฮ้ยเตยทำไรสี่กินน้ำจากฝา กินน้ำจากฝาเนี่ยนะ คือตอนเด็กๆอะเตยชอบเอาน้ำอะมาเทใส่ฝาแล้วก็กิน บางทีก็แกล้งเมาบ้างแหละ บางทีก็ทำเป็นลืมบ้างแหละ แต่ที่หนักเลยนะก็คือเทเป๊ปซี่เนี่ยใส่ในจานแล้วก็เลียกินแบบหมา พอมานึกถึงตอนนั้นนะก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหฉันน่าสงสารน่าเวทนายิ่งนักคือแบบตอนเด็กฉันทำอะไรปัญญาอ่อนแบบนั้นเลยเหรอ